เรื่องนี้ครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ย้ำนะครับว่า กฎหมายจราจรฉบับใหม่ เพิ่มโทษกำหนดโทษใหม่มีผล 5 กันยายนคือวันนี้เหรอนะครับส่วนนั่งในส่วนของนั่งแคปคาร์ซีทเด็กแล้วก็นั่งท้ายกระบะนะครับรอกฎหมายลูกภายใน
ครับ
4 ธันวาคมนี้ครับล่าสุดนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้ใช้โทษเดิมไปอีก 3 เดือนนะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ปรับตัวแล้วก็ไม่นำข้อหาเดิมที่เกิดก่อน 5 กันยายนมานับรวมด้วย
ครับ
ก็ยังดีนะฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนะครับในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเน้นย้ำนะครับฝากถึงประชาชนให้รับทราบถึงพระราชบัญญัติจราจรฉบับใหม่ครับซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับสามารถปฏิบัติตามกฎหมายใหม่ได้อย่างถูกต้องครับซึ่งกฎหมายจราจรฉบับใหม่ครับมีอัตราโทษเพิ่มขึ้นและกำหนดโทษขึ้นมาใหม่ที่ประชาชนต้องรับทราบนะครับก็อย่างเช่นนะครับข้อที่ 1 เพิ่มโทษสำหรับผู้ขับขี่ที่กระทำความผิดซ้ำซากนะในข้อหาเมาแล้วขับ
ครับ
โดยการกระทำความผิดซ้ำภายใน 2 ปีนับแต่วันที่กระทำความผิดครั้งแรกให้เพิ่มโทษนะฮะอัตราโทษนะครับจำคุกไม่เกิน 2 ปีและปรับ 50,000 ถึง 100,000 บาทเลยคุณก้อง
โอ้โหทีนี้
นะฮะซึ่งกฎหมายกำหนดให้นะครับศาลลงโทษทั้งจำคุกและปรับคู่กันเลย
ก็ผมว่าสมควรนะเพราะว่าเพิ่งโดนไปแล้วนะแล้วอีก2 ปีคุณโดนซ้ำอีกอ่ะมันก็
เมาแล้วเมาอีกไม่หาย
เออใช่ ครับ
นะฮะ
ครับ
ในข้อที่2นะครับเพิ่มอัตราโทษสำคัญที่เป็นปัจจัยนะครับต่อการเกิดอุบัติเหตุหรือเสี่ยงอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับอย่างเช่น ขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดนะครับขับรถผ่าไฟแดงแล้วก็ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายนะเพิ่มเป็นปรับไม่เกิน 4,000 นะฮะขับรถย้อนสอนไม่สวมหมวกนิรภัยแล้วก็ไม่รัดเข็มขัดนิรภัยครับปรับเพิ่มเป็นไม่เกิน
ครับผม
2,000 บาทครับ
ครับ
ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นเพิ่มโทษเป็นจำคุกไม่เกิน 1 ปีปรับไม่เกิน 5,000 ถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำและปรับนะครับ3นะครับกำหนดความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในทางนะครับก็คือรถซิ่งบนถนนสาธารณะนั่นแหละสายแว้นทั้งหลายนะฮะ
ครับ
เพิ่มเติมนะครับเช่นความผิดฐานพยายามแข่งรถเพิ่มโทษสำหรับผู้จัดนะอีกทั้งกำหนดโทษใหม่แก่ผู้โฆษณาผู้ประกาศชักชวนให้คนมาแข่งรถแล้วก็ร้านที่รับแต่งรถนะฮะซึ่งนำไปใช้แข่งนะในฐานะเป็นผู้สนับสนุนด้วยโอ้โดนทั้งหมดเลยทั้งผู้จัดด้วยนะฮะทั้งร้านที่แต่งก็โดนด้วยนะครับข้อที่4ครับคุณผู้ชม
อืม ครับ
กำหนดเรื่องรัดเข็มขัดนิรภัยครับเน้นย้ำให้รถยนต์ทุกประเภททุกที่นั่งทั้งผู้ขับและผู้โดยสารครับต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง
ครับผม
หากฝ่าฝืนปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับนะอย่างเพื่อนนั่งไปข้างๆก็ต้องรัดแล้ว
อืม ไอ้เพื่อนข้างๆนะแต่ข้างหลังก็ต้องรัดด้วยนะครับต่อไปนี้ต้องรัดด้วย
ก็ต้องรัดด้วยไม่งั้นนั่งไปทั้งหมด4คนนะไม่รัด3ก็
ครับ
6,000 นะก็จะไปเที่ยวไหนก็หมดอารมณ์แล้วกลับบ้านนะอย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมครับการกำหนดเรื่องการนั่งบริเวณแคปหรือว่าท้ายรถกระบะนี่คนหลายคนเป็นห่วงนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
รวมถึงที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือว่าคาร์ซีทครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกำลังพิจารณาออกประกาศกฎหมายลูกมาบังคับใช้ครับโดยจะคำนึงถึงความเหมาะสมนะครับเช่นมาตรการความปลอดภัยจำนวนผู้นั่งท้ายกระบะครับมาตรฐานของคาร์ซีทนะครับการลดภาษีคาร์ซีทวิธีป้องกันอันตรายกรณีไม่สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ซึ่งก็ต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งคาดการณ์นะครับว่ากฎหมายลูกทั้งสองเรื่องเนี่ยจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 4 ธันวาคม 65 นี้
ครับ
เพื่อให้การปรับตัวของประชาชนในเรื่องการพิจารณาอัตราโทษจากพรบจราจรใหม่ในครั้งนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งให้ทุกหน่วยบังคับใช้กฎหมายจราจรฉบับใหม่ควบคู่กับการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบโดยเฉพาะประเด็นเรื่องโทษปรับที่กฎหมายใหม่เพิ่มอัตราโทษสูงขึ้นเพื่อบังคับใช้ให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนบางความผิดมีโทษสูงสุดปรับไม่เกิน 4,000 บาทนะครับ
ครับ
แต่ในห้วงของ 3 เดือนแรกครับคุณผู้ชมตำรวจจะยังใช้เกณฑ์ค่าปรับใบสั่งจราจรตามกฎหมายเดิมไปพลางก่อนนะครับก็คือตามประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องเกณฑ์การปรับค่า ตามที่เปรียบเทียบนะครับ 2563 นะครับอย่างเช่นข้อหาขับรถเร็วเกินกำหนดเนี่ยฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงถึงแม้โทษสูงสุดตามกฎหมายใหม่นะฮะจะปรับได้ถึง 4,000 บาทแต่ค่าปรับตามใบสั่งก็จะกำหนดไว้ที่ 500 บาทนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ปรับตัวแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรได้อย่างถูกต้องครับผม
อืม ครับผมทั้งนี้นะครับในระยะต่อไปจะมีการปรับปรุงเกณฑ์ค่าปรับใบสั่งนะครับให้สอดคล้องกับกฎหมายจราจรฉบับใหม่ด้วยนะครับแล้วก็บางข้อหาที่อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือปัจจัยเกิดความสูญเสียต่อผู้ขับขี่เช่นการฝ่าฝืนเครื่องหมายทางม้าลายขับรถเร็วเกินกำหนดฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงไม่สวมหมวกกันนิรภัยนะครับไม่รัดเข็มขัดนิรภัยตำรวจจะพิจารณากำหนดอัตราโทษปรับเป็นแบบขั้นบันไดนะครับก็ตามจำนวนครั้งแล้วก็ประวัติการกระทำผิดด้วยนะครับเช่นทำผิดครั้งที่1โทษปรับตามใบสั่ง500บาทหากทำผิดข้อหาเดิมครั้งที่2เนี่ยก็โทษตามใบสั่งจะเป็น 1,000 บาทเป็นต้นนะครับก็บอกว่าใบสั่งทุกใบนะครับจะถูกกำกับโดยระบบฐานข้อมูลใบสั่งหรือที่เรียกว่า
ครับ
PTM นะครับ Police Ticket Management นะครับอาจจะมีระบบ Police Ticket Management แล้วนะฮะซึ่งจะระบุจำนวนค่าปรับตามเกณฑ์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดไว้ในใบสั่งทุกใบนะครับดังนั้นนะครับค่าปรับจะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศครับก็ดีนะฮะจะได้ทราบกันเลยว่าเท่าไหร่กันแน่
ครับ
ครับผมทำผิดจะได้มีฐานชัดเจนนะฮะแล้วก็สำหรับเรื่องการเพิ่มโทษผู้ทำผิดซ้ำนะครับข้อหาขับรถในขณะเมาสุรานะครับตำรวจก็ได้พิจารณาตามหลักกฎหมายแล้วนะครับจะไม่นำประวัติการทำผิดที่เกิดก่อนวันที่5กันยายน65นะ 2565 นะครับมาประกอบการพิจารณาเพิ่มโทษนะครับแต่จะเริ่มเขาเรียกว่า set zero นะฮะเริ่มบันทึกการประวัติการทำผิดครั้งแรกตั้งแต่หลังวันที่ 5 กันยายน 65 เป็นต้นไปครับทีนี้เรื่องการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานถือปฏิบัติตามมาตรฐาน SOP ครับและการตั้งจุดหน่วยตรวจงานจราจรตามที่ตำรวจได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดนะครับ